นิทานไทย
มนุษย์หมาป่าเผ่าพันธุ์อัลฟา ลูคัสและซีโมนอยู่ไกลจากความทรงจำของหมู่บ้านสายตาที่เย็นชาการทรยศคำสาปแช่งที่เคยปกครองหัวใจและความคิดของพวกเขา
โชว์เก่งเหรอ
มีดทำครัวที่ดีที่สุดที่ข้าเคยมีเลยล่ะ ที่นี่ในสถานที่ที่ลี้ลับแห่งนี้พวกเขาก็เป็นแค่ลูคัสและซีโมนคู่ชีวิต ว่าที่พ่อแม่
คล่องดีนี่
ก็พอมีจังหวะของข้าอยู่ ลูกมีจังหวะเหมือนเจ้าเลยแข็งแรงและมั่นคง
เจ้าจะสอนลูกแปลงร่างหรือเปล่า
ข้าจะสอนให้นางเลือกเป็น นั่นคือสิ่งที่พ่อแม่ทำได้
<laughs> หวังว่าลูกของเราจะได้เสน่ห์ของเจ้ามานะ
หรือไม่ก็ดีกว่านั้นล่ะนะ
และความภักดีของเจ้าด้วย
ขณะที่ซีโมนตั้งท้องของเธอไป มีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น สัปดาห์ก่อน เหล่าสัตว์ป่าเริ่มหายไปทีละตัว
เจ้าเห็นวี่แววพวกกวางบ้างไหม กระต่ายล่ะ เจ้าลืมแขวนกระเทียมไว้ที่ประตูอีกแล้วหรือเปล่า
ถ้าข้าลืมพวกเราคงจะเจอโจรไปแล้วไม่ใช่สัตว์หายไปแบบนี้ แปลกจริงๆข้าว่ามันเป็นเวทมนต์โบราณซีโมน
ที่รักถ้าเจ้าจะเริ่มหอนใส่ดวงจันทร์แบบไม่บอกกล่าว ข้าขอเต้นรำก่อนก็ดีนะ
ตกลง แต่คืนนี้ข้าไม่อยากรู้หรอกว่ามีอะไรซุ่มอยู่ในความมืดกับพวกเรา เมื่อราตรีมาเยือน ลูคัสได้ยินเสียงกระซิบในความฝันของเขาไม่ใช่ความทรงจำแต่จากบางอย่างที่ยากจะอธิบายได้ สิ่งเดียวที่มืดมน ระแวดระวังและหิวกระหาย
ข้าพูดได้ว่าเจ้าดูประหลาดใจลูคัสแต่จะให้ประหลาดใจกว่านี้ถ้าเจ้าทักทายข้าด้วยซุปอุ่นๆ
คราวก่อนที่เจ้าโผล่มา เขี้ยวข้างงอกขึ้นมาในที่ที่ไม่คิดว่าจะมี
แต่เจ้าก็ยังมีพรสวรรค์ในการยืนหยัดเสมอ สัญชาตญาณหมาป่าของแท้ข้าไม่มาที่นี่หรอกถ้าไม่จำเป็น เจ้ามีเวลาสิบวินาทีนางแม่มด พูดมาไม่งั้นข้าจะให้เจ้าได้เห็นคนท้องหัวฟัดหัวเหวี่ยงพร้อมกระทะ ซิโมนดีใจที่ได้เจอเจ้านะ
รีบพูดมาว่ามีอะไร
ข้าเกลียดการบอกข่าวร้ายกับคนดีจริงๆ มอแว่นแห่งเมาชาลส์กลับมาแล้ว เจ้าของคำสาปตัวจริงมอแว่นจอมเวทได้ตื่นขึ้นแล้ว ข้ากลัวแทนเด็กที่ยังไม่เกิดของพวกเจ้า มนต์ดำที่ข้ายืมมาใช้สาปเจ้าลูคัสมันเป็นของเขาเขาต้องการสิ่งที่เติบโตอยู่ในตัวเจ้าซีโมนเขาจะสร้างโลกใหม่ในเงามืดและใช้ลูกของเจ้าเป็นภาชนะเจ้าควรหลบซ่อน
หลบซ่อนงั้นเหรอ
ลองมาแตะต้องเมียกับลูกของข้าดูสิ
ชีวิตที่ผ่านมาที่เอาแต่หลบซ่อน ดูเจ้าสิแต่ความเย่อหยิ่งผยองมักเป็นของหวานชิ้นเลิศให้กับความกลัวเสมอลูคัสเราต้องเตือนคนในหมู่บ้านฟังดูน่ากลัวจริงๆ
เนบิวล่ามาเพื่อเตือนลูคัสแต่นางรู้ดีว่าเขา มักจะลุกขึ้นสู้เพื่อคนที่เขารักเสมอ เจฟโฟรเหลนของมาคัส ผู้ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น กำลังปลุกปั่นชาวบ้านให้หวาดกลัว เห็นเมฆหมอกนั่นหรือเปล่าไร่นาที่พังพินาศวัวควายที่หายไปนั่นมันคือกลิ่นสาบหมาป่าของลูคัสคำสาปของมันที่นำความมืดมิดมานี่เหรอคือสิ่งที่วัวควายหายไปนี่มันเป็นคำสาปเนี่ยโธ่เอ้ยเราทนกับความเป็นอสูรร้ายของมันมานานแล้วดูสิว่าเอาอะไรกลับมาอีกแล้ว
ฮะ ตายแล้ว จริงเหรอ นั่นน่ะสิแล้วเราต้องทำยังไง
แต่ลูคัสก็อยู่อย่างสงบมาหลายปีแล้วนะสงบของอสูรน่ะสิมันแค่รอเวลาเราหันหลังให้เท่านั้น
ตลกดีนะที่ด่วนตัดสินกันแบบนี้เจฟโรทั้งที่ปู่ทวดของเจ้าก็เป็นมิตรกับความกลัว เมื่อมนุษย์หวาดกลัวก็มักสร้างปีศาจจากคนบริสุทธิ์
แหมแหมแหมพูดถึงก็มาเลยแล้วเจ้าอุ้มอะไรอยู่น่ะซีโมนปาฏิหาริย์หรือคำสาปอีกบทล่ะ
เด็กที่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างแต่จะดีกว่าทุกชั่วอายุคนของเจ้าที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง
ไปกันเถอะซีโมน เราไม่เหมาะกับที่นี่
เรามาเพื่อเตือนเจ้าว่าบางสิ่งกำลังจะมาแต่ดูเหมือนว่าเจ้าเลือกที่จะเผชิญเองแล้ว
ใช่สิลูคัสเจ้าไม่เหมาะกับที่นี่ป่าอยู่ทางนั้นตั้งหาก ข้ายอมให้ถูกเกลียดในสิ่งที่ข้าเป็นดีกว่าโกหกในสิ่งที่ข้าได้กลายมาเป็น
พวกมันไม่เคยทำแบบนั้นในตอนกลางวัน
พวกมันมาหาข้าแต่หมาป่าพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูเป็นสายเลือดเดียวกัน หมาป่าสัมผัสได้ก่อนใคร พวกมันเริ่มล้อมกระท่อมของลูคัสและซีโมน เพื่อปกป้องภัยจากมอเว่นที่กำลังมา จ่าฝูงหมาป่ายักษ์สีเงินสื่อสารกับลูคัสผ่านกระแสจิต พี่น้อง มันจะมาที่นี่คืนนี้ข้ารู้สหายมากี่ตัวมันมาเพียงลำพังแต่พลังของมัน ขมขื่นเหมือนความว่างเปล่า หลายปีมานี้ข้าเป็นทั้งพี่น้องความผิดพลาดและตำนานเล่าขานแต่ตอนนี้ข้าคืออัลฟาของพวกมันมันไม่ใช่บัลลังก์ แต่เหมือนว่าข้าเจอหัวใจอีกดวงหนึ่ง
ขอให้ดวงใจอีกดวงของเจ้าไม่ลืมว่าข้าชอบอาหารเช้าเสิร์ฟบนเตียง
คืนนี้เจ้าจะสู้ไม่ใช่เพื่อข้าแต่เพื่อความหวังเพื่อเด็กที่จะลืมตาดูโลก อีกอย่าง ถ้าหมอเว่นไม่มาที่นี่ เราจะไปที่เมาส์ชาว ที่เขาจะไม่ทันตั้งตัว
ข้าปล่อยให้เจ้าไปลำพังไม่ได้ลูคัสข้าจะไปด้วยถ้านางไปพวกเราก็จะไป
ไม่นะซีโมนมันอันตราย
นี่คือเหตุผลที่เจ้าต้องการความช่วยเหลือทั้งหมดที่มีเราจะไปเผชิญหน้ากับมอร์แว่นด้วยกัน
คืนนี้เราจะยุติคำสาปซะมนุษย์หมาป่าและเมียแม่มดของมันนี่แหละที่นำความมืดมาสู่ไร่นาของเราแต่เจฟโลถ้าเราคิดผิดล่ะ เจ้าคนขี้ขลาดเราต้องลงมือขณะที่มันล่าสัตว์เลี้ยงของเราหรือเราต้องรอจนลูกๆของเราเริ่มหายตัวไปดีล่ะไม่เอาอีกแล้ว
มอร์แว่นออกมานะ อยากได้ลูกข้าเหรอข้ามันนี่แล้ว
อุณหภูมิลดลงในทันที ต้นไม้ไหวตามแรงลม น้ำแข็งแผ่คลุมบึงใกล้ๆและแข็งตัวในพริบตา หนึ่งหมาป่าหน้าโง่ เจ้าไม่สามารถต่อรองกับพลังที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจได้หรอก
ไม่ได้งั้นเหรอเจ้าก็แค่ทรชนที่ซ่อนตัวอยู่ใต้มนต์ดำเรื่องเลวร้ายกว่านี้ข้าเจอมาแล้ว
ข้าชักสนใจความโอหังของเจ้าเสียจริงลูกของเจ้าจะเป็นภาชนะที่สมบูรณ์แบบ คงความเยาว์เหมือนลูคัสปรับตัวได้เหมือนโลกใบนี้ เป็นนิรันดร์เหมือนข้าและกล้าหาญเหมือนเจ้า
นางสมบูรณ์แบบแล้ว และได้รับการปกป้องแล้วด้วย
ปกป้องเหรอเงื้อ หมาป่าออกจากเงามืดทีละตัว พวกมันล้อมมอร์เว่นขณะที่ซีโมนล่อให้เขาออกมา ชิ เจ้าหมาสกปรก ข้าไม่ยอมถูกขู่ด้วยสัตว์เลี้ยงชนชั้นต่ำและของรางวัลที่ตั้งท้องอยู่หรอก บอกข้าสิลูคัสเจ้าซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ลูคัสแปลงกายอยู่ในร่างหมาป่าเขาเคลื่อนไหวด้วยอำนาจของอัลฟาท่ามกลางฝูงของเขาพี่น้องทั้งหลายเพื่ออัลฟาของพวกเจ้าเพื่อลูกของเรา ออกมาสิลูคัสถูกล่ามโซ่อยู่หรือไง ที่ขลาดจนไม่กล้ามาเจอหน้าข้าเหรอ
เขาอยู่ใกล้กว่าที่เจ้าคิดนะ
นั่นไงบนเมาเช้านางแม่มดกำลังอัญเชิญลูกอสูรของมัน เจ้าหยุดข้าไม่ได้หรอกลูคัสเจ้าไม่ใช่หมาป่าตัวจริงด้วยซ้ำ
เจ้าพูดถูก ข้าคือสิ่งที่เจ้าไม่มีได้ การเป็น
ที่รักและลูคัสได้เงยศีรษะขึ้น ส่งเสียงหอนดั้งเดิมออกมา ไม่ใช่ความเจ็บปวดหรือโกรธแค้นแต่เป็นเสียงแห่งอัลฟาหมาป่าทุกตัวร่วมส่งเสียงหอนพร้อมกันราวกับเป็นครอบครัวมันเป็นเสียงที่เก่าแก่กว่าราชอาณาจักรเก่าแก่กว่าคำสาปเก่าแก่กว่ามนุษย์และเก่าแก่กว่าความมืดเสียอีก มันเป็นเสียงของครอบครัวที่ลุกขึ้นยืนหยัดมอร์เว่นเซถลาความสงบของเขาแตกสลายเมื่อเสียงหอนประสานกันของฝูงหมาป่าถาโถมใส่จนกลบมนต์ดำของเขามันเป็นไปไม่ได้ ข้าเป็นอมตะข้าเป็น
เจ้า จบสิ้นแล้ว รักแท้และครอบครัวคือเวทมนต์เพียงหนึ่งเดียวที่เจ้าไม่มีวันเข้าใจ กลับสู่ความว่างเปล่าซะ
แผนสมบูรณ์แบบทั้งเหยื่อล่อการจัดฉากและกับดักที่รออยู่ เสียงกรีดร้องเหนือโลกของมอร์เว่นก้องสะท้อนทั่วเมาส์ชาวขณะที่ร่างของเขาถูกดูดกลับสู่ขวดโบราณ นั่นมันอะไรกันเนี่ย เจฟโฟรและชาวบ้านยืนตะลึงมองดูมอร์เว่นถูกดูดหายไปในขวด และลูคัสยังอยู่ท่ามกลางฝูงหมาป่าของเขาปกป้องซีโมนลูคัสไม่ใช่ปีศาจหรอกเจฟโฟรไม่ใช่เลย
ภัยร้ายสิ้นสุดแล้ว สัตว์เลี้ยงและลูกหลานเจ้าปลอดภัยแล้ว
เราแค่ต้องการความสงบเพื่อพวกเราเองและลูกของเรา
เจ้า เจ้าช่วยพวกเราไว้
เขาช่วยมาตลอดนั่นแหละเรากลัวเกินไปที่จะมองเห็นมัน
บางครั้งการไถ่บาปไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณเป็นแต่เกิดจากการที่ผู้คนยอมเห็นในสิ่งที่คุณเป็นมาตลอดต่างหาก
วูฟีน่าจะแข็งแรงค่ะ
วูฟีน่าจะเป็นที่รัก นั่นแข็งแกร่งกว่า และแล้วลูคัสมนุษย์หมาป่าก็ได้พบสิ่งที่วิญญาณที่ถูกสาปเหล่านั้นต่างเฝ้าแสวงหาคือการยอมรับเป็นส่วนหนึ่งและได้ความรัก
ป้าป๋า <laughs> ว้าว
เรื่องราวที่ดีที่สุดไม่ได้จบด้วยพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปแต่คือพวกเขาได้ใช้ชีวิตชีวิตที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ไม่ต้องหลบซ่อนอับอายได้มีชีวิตจริงๆ